นิทานจีนเรื่องดูตัวเองก่อน กษัตริย์ของแคว้นฉินได้สั่งองครักษ์คนสนิทให้ไปตระเตรียมการเรียกประชุมแม่ทัพนายกองทั้งหลายในวันรุ่งขึ้น ด้วยประสงค์จะจัดกองทัพบุกโจมตีแคว้นเจียว ซึ่งเป็นแคว้นเล็กๆแห่งหนึ่ง เมื่อผู้เป็นรัชทายาทได้ยินเช่นนั้นจึงหัวเราะขึ้น กษัตริย์แคว้นฉินจึงถามโอรสว่า ไฉนเจ้าจึงหัวเราะเช่นนั้น รัชทายาททูลบิดาว่า เมื่อได้ยินท่านพ่อเรียกประชุมแม่ทัพนายกองเช่นนั้น ข้าบังเอิญนึกถึงคนที่ข้าเคยเห็น พ่อค้าคนหนึ่งพบสตรีรูปโฉมงดงามอยู่ที่หน้าบ้าน จึงออกไปเกี้ยวพาราสี แต่ครั้นเมื่อหันกลับไปดูที่หลังบ้านก็เห็นมีบุรุษอื่นมาเกี้ยวพาราสีภรรยาของตนถึงในครัวเลยทีเดียว เมื่อได้ฟังเรื่องเล่าของโอรสที่แฝงความในเป็นเชิงเตือนเช่นนั้น กษัตริย์แห่งแคว้นฉินก็พลันสำนึกได้ว่าตอนเหนือของแคว้นก็ยังอ่อนแออยู่ในข่ายอันตรายด้วยถูกแคว้นอื่นมุ่งหมายจะบุกเข้าตีในขณะนั้นเช่นกัน